กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังรายการ จับกล้องส่องพระสบายสบายสไตล์ป้อมมัญจานะครับผม ในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ พระที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อ รูปหล่อรูปเหมือนนะครับพิมพ์อุ้มบาตรนะครับหรือหลายท่านนะครับเรียกว่า นะครับรูปหล่อบาตรเปิดหลวงพ่อผางนะครับนะครับ รูปหล่อนะครับ พิมพ์นี้นะครับจัดสร้างนะครับจัดสร้างครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับที่วัดป่าธรรมวิเวกนะครับอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ จำนวนสร้างเนี่ยครับ เนื้อเงินนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ นะครับเนื้อนวะนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับแล้วก็ นะครับเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ นี่ถือว่านะครับเป็น รูปหล่อนะครับที่ นะครับได้รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับราคาเล่นหาก็ นะครับ น่าน่าจะเกิน สองพัน ไปแล้วแหละนะครับนะราคาเล่นหาค่อนข้าง ก็ถือว่านะครับมีราคาพอสมควรนะ นะครับ อ่ะ นะครับรุ่นนี้นะครับมี การสร้างล้อพิมพ์นะครับขึ้นมานะครับหลายวาระแล้วก็มีสร้างเสริมมาอีกหลายวาระนะครับ หรือ แม้กระทั่งทำเก๊นะครับพระเก๊ก็มีนะครับ อ่ะจุดสังเกตง่ายๆนะครับอ่ะในส่วนตัวผมแล้วนะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ยผม นะครับ ผมจะชอบนะครับชอบดูตรง เนี่ยครับตรงไฝตรงคางหลวงปู่นะ นะครับนี่ถ้า ถ้ามีไฝนะครับ เห็นไหม นะครับ ก็ นะครับ เล่นหาได้สบายใจนะครับดู นะครับดูริ้วจีวรนะครับดูความคมชัดนะครับของริ้วจีวรนะครับนี่ดูตรงสังคติตรงนี้นะครับ อ่ะ ลักษณะตัวหนังสือนะครับลักษณะตัวหนังสือ นะครับคมชัดนะครับเป็นแท่งคมชัด นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อผางนะครับหลวงพ่อผางจิตตคุตโต นะครับนี่ครับ ข้างหลังก็เป็นยันนะครับ พุทธังอัตพัจพะนะครับ นี่ครับ นะ นะครับดูริ้วจีวรดูความคมชัดดูความธรรมชาติของผิวโลหะนะครับนี่ ความเป็นธรรมชาติของผิวโลหะ นะครับวงนี้เป็นเนื้อนวะนะครับนี่ นะครับ อ่า ไม่มีตะเข็บข้างนะ นะครับถ้า นะครับถ้าถ้าเจอถ้า นะครับถ้าเห็นตะเข็บข้างเนี่ยนะครับให้หลีกไกลๆนะครับให้หลีกไกลๆนะครับ ในพระถอดพิมพ์เนี่ยชอบมีตะเข็บข้างนะ นะครับอ่ะ นี่ครับ ลักษณะลักษณะพิมพ์นะครับ อ่ะ ถ้าท่านใดที่เคยนะครับ เคยดูเป็นประจำนะครับ ตรงนี้หล่อล่ำนะครับหล่อล่ำ นะครับ ถ้า ที่เป็นพระเก๊หรือสร้างนะครับสร้างเสริมมา ก็จะเป็น ผอมๆนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ อ่ะ นะครับดูอุดกิ่งนะครับอุดกิ่งถ้าเป็น ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยจะเป็นก้นอุนะครับก้นอุมีทั้งอุรัศมีแล้วก็ นะครับอุธรรมดา อันนี้ถ้าเป็นนวะนะครับก้นมะอาอุนะครับ นี่ครับ ดูสังเกตรอยตะไบนะครับ รอยตะไบ นะครับนี่ก้นมะอาอุนะครับ เนี่ย นะครับดู นี่ครับ รอยตะไบเก็บงานนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่องให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับ จดจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับ นี่ครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับเอาไว้โอกาสหน้า เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับก่อนจากกันวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดนะครับกดแชร์นะครับเพื่อ นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผู้จัดทำเนาะจะได้ นะครับมีกำลังใจได้ นะครับ สรรสร้างผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ นะครับบรรดา นะครับนักสะสมรุ่นใหม่นะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ นะครับได้มีแนวทางนะครับในการสะสมเล่นหานะครับหรือใช้ประกอบอาชีพนะครับ สำหรับวันนี้ต้อง กล่าวคำว่า สวัสดีครับ